ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มา ตามหาเด็กมหัศจรรย์เนาะครับเนาะครับ ก็ ครับเป็น บรรยากาศที่ เย็นๆวิวๆเนาะครับเนาะก็ทางช่องยิ้มแล้วรวย ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับมาตามหาเด็กมหัศจรรย์ครับ ครับก็ได้ข่าวว่าเพิ่นปล่อย เด็กมหัศจรรย์คนนี้ก็น่าเหลือเชื่อครับมี สิ่งที่มากมายน่าเหลือเชื่อนะครับเนาะ ครับที่เพิ่น บอกเลขถึกมาแล้วสองงวดสามงวดซ้อนนะครับเนาะ ครับงวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางไปจังไดเนาะครับเด็กน้อย น้องพิมพ์เนาะครับน้องพิมพ์เป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์ที่เพิ่นสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ ครับเฮาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยจะเจาะ ข่าวเด็ดๆของน้องพิมพ์ครับ น้องพิมพ์หรือเด็กน้อยมหัศจรรย์ให้ ทาง FC ได้เบิ่งได้ชม แล้วก็พิจารณญาณไปนำกันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ สวัสดีครับ ครับ บรรยากาศก็เป็นครึมๆเนาะครับเนาะอากาศเย็นๆครับอยู่ ได้ตามมาหา ครับ น้องพิมพ์ครับหรือเด็กน้อยมหัศจรรย์ที่เพิ่นปล่อยหวยปล่อย นั่นถือบอกหวยถือสองสามงวดซ้อนแล้วครับ ครับบอกตรงๆนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องนะครับเนาะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่บ่น่าเชื่อเฮาก็ต้องเชื่อเป็นสิ่งลี้ลับเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องต้องการเหรียญ ปู่ฤาษีหลังแตกครับก็ สามารถติดต่อได้นะครับเนาะทาง ช่องยิ้มแล้วรวยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะ ครับจากหน้อยก็จะพาเขาไปได้สอบถามเบิ้งครับ พ่อผู้เป็นพ่อของน้องพิมพ์หรือเด็กมหัศจรรย์เด็กน้อยมหัศจรรย์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นลูกแก้ว วันยามวันพระ ขึ้นจากต้นขามเนาะครับเนาะก็จะไปถามจากปากพ่อเพิ่นว่ามันเป็นไปมาจังไดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ คลิปนี้ก็ติดตามเบิ่งไปตามชมนำกันนะครับเนาะสวัสดีครับ อันนี้ก็คือพ่อน้องฟิล์มเนาะครับเนาะที่เพิ่น สัมผัสได้นะครับเพิ่นผู้สัมผัสได้ก็ ยามวันพระวันศีลเพิ่นจะเห็นสิ่งพิสดารครับคือเห็นลูกแก้วลอยขึ้นมาจากต้นบักขามใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ครับก็ ติดตามฟังจากปากของเพิ่นเนาะครับเนาะอันนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกับแตงโมพารวยได้มาหาเพิ่นโดยตรงครับก็ รับฟังมานำกันเนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ ครับ
FC ทุกท่านนะครับสายบุญทุกท่านเด้อสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็
เอาว่างได้กับคุณพ่อที่ว่าเห็น ต้นเห็นสิ่งลี้ลับขึ้นจากต้นมะขามยามวันพระวันศีลแม่พ่อโอ้ว่าอ้าย
คือความเป็นมาที่ว่าสิมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ เนี่ยมันก็แล้วแต่ความเชื่อของคนนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งลี้ลับที่บ่สามารถสิระบุได้ว่าสิเป็น
ครับ
ร่างแบบใด
ค่ะ
เป็นสิ่งใดแต่ว่าเห็นแท้แน่นอนนี่คือบ่ได้ฝันนะครับ
ครับ
อ๋อ เห็น
แรกๆเลย ก็มีแค่ฝันแต่ว่าที่เห็นจริงๆจังๆนั่นคือเห็นเป็นแสงสีขาวนะครับ
โอ
จ้ะ
คล้ายๆว่าคน้เปิดไฟหม้อแบต
ค่ะ
มาจากด้านนู้นครับ
ครับ
อืม
เพิ่นย่างมาผมลุกขึ้นมาเฮ็ดธุระส่วนตัวก็เดึกเติบแล้วครับประมาณตีหนึ่ง
แสงใหญ่บ่อ้ายแสงใหญ่บ่
ก็ประมาณเท่ากับ บักแตงโมบ้านๆเฮานี่แหละครับ
โอ้ครับ
โอ้
เป็นแสงสีขาวนวลๆคันพูดอย่างหนึงนี่
ปานนั้นมันแล่นพู้นเดะ <laughs> อ้ายได้แล่นพู้นแหล้ว
สิได้แล่นอีหลีครับ
แม่นครับคัน
<laughs> คันพ้อ
แต่ว่า
พูดนี่
บักงู
ผมมีความเชื่อของผมว่าเฮาอยู่ดีเฮ็ดดี
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่ง
คิดสิ่งดีๆคือสิบ่เป็นหยัง
ครับเป็น ครับ
เพิ่นก็เป็นลีไฟมาครับลีมาช่วงนี้ครับผมยืนนี่ผมยืนอยู่หม้องซื่อเลยห่วงยางขึ้นมานี่ครับ
อืม ค่ะ
ผมยืนหันหน้ามาทางนี้พอดีแล้วที่นี่ คอยมุบไม้มุบไม้มาอ้อมอยู่ต้นมะขามครับวนอยู่ 2-3 รอบแล้วก็หายไปเลยครับ
โอ
เออ
ผมยืนจึงแบบนี้เลยครับนี่
้
ครับ
อืม
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเห็นกับตาครับ
ครับ โอ
อ๋อ
แล้วก็ต่อ้มาเมื่อถัดต่อมาครับแล้วก็มาฝันยามมื้อเว้นนะฮะ
ครับ
เป็นผู้เฒ่าเสือบ่ใส่หุ่นบักใหญ่ใหญ่คักอีหลีครับคันแม่น นั่นก็สิว่าผู้เฒ่าสมัยเก่าทั่วไป
ครับ
ใส่คล้ายๆโจงกระเบนครับ ย่างบุบบุบบุบออกจากนี่ล่ะย่างไปหาในความฝันนะครับผมนอนประมาณบ่เที่ยงกับบ่ายล่ะครับสะดุ้งตื่น ย่างไปหาอยู่หม่องกระต๊อบหน่อย บอกว่า สูอย่าให้อย่าว่าหลานปู่เด้อกูให้ขึ้นมาซอยสู
ค่ะ
อื
ปู่ฮักปู่ห่วงหลานปู่
ม
ครับ
อย่าให้เขาอย่าว่าเขา ปีนหลังไปอาหลาดเลยครับ
โอ
อืม
้
ย่างมานี่แหละย่างกลับขึ้นมานี่แล้วก็ ต่อมาก็ฝันเห็นองค์พ่อปู่แม่ย่า เป็นรูปร่างพญานาคบ่แม่นเป็นในร่างมนุษย์ของเฮานะครับ
เพิ่นมาสั่งหลานเพิ่นก็คือเพิ่นว่าหลานเพิ่นก็คือน้องฟิล์มนี่เห็นบ่ครับ
แม่นครับแม่นอันนี้กล่าวบ่ได้เต็มปากครับว่าแม่นนะครับ
โอ้ ครับ
เพิ่นชี้มือบอกพร้อมครับโอ้ยขนลุก
ไอ้ฝันแต่หลายมื้อแล้วไปค่ะ
หลายมือแล้วครับหลายมือแล้วครับแต่แรกๆก่อนที่ว่าผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดสิสร้าง เฮ็ดเป็นหม่องสักการะผู้ใดอยากมาไหว้มากราบมาไหว้แล้วแต่ศรัทธาของคนแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
โอ
จ้ะจ้ะ
้
ไผเชื่อก็เชื่อไผบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่น
ครับก็แล้วแต่ผู้ศรัทธาเนาะครับเนาะ
ครับผมผู้สายบุญก็มีผู้ศรัทธาก็มีผู้
ค่ะ
ครับ
ความเชื่อก็มีบ่เชื่อก็มีครับ
อันนี้เราบังคับกันก็บ่ได้ครับครับ
แม่นครับผมบอกความแม่นซะ
ครับแล้วแต่
ครับผมอันนั้นมันก็แล้วแต่โชคแต่ลาภไผมันผู้ใดสิบนบาสิขออันใดสิ่งต่างต่างๆนานาที่ซอยเฮ็ดซอยสร้างนั่นก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ ครับ
อันนี้ส่วนตัวของผมเองคือผมเชื่อในตรงนี้
ครับ
สิ่งที่ผมเห็น สิ่งที่ผมสัมผัส
ครับ
ผมเลยตั้งใจว่า คันปู่มักตรงนี้แม่นคือยังลูกหลานได้ตั้งใจไว้ให้เขาฝันให้มาบอกเพิ่นก็ได้มาอีหลีนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามานี่คือคันแม่นพูดอย่างหนึ่งนี่คือจิเหลือพุ่นล่ะ
ครับ
ขึ้นมาจากนั้นครับ
แต่เพิ่นบ่บอกเป็นตัวเลขกันบ่ครับเพิ่นบ่ บอกเป็นเลข
เพิ่นบอกว่า ก่อนที่ว่าสิสร้างนี่คือผม มีคำบอกว่ามีผู้ใจบุญให้ค่าขนมน้องๆซอยเหลือในครอบ้ครัว
โอ ครับ
นะครับโดยครอบว่ารู้ตนสงสารความเป็นอยู่
ครับครับอืมๆ
ผมก็เลยขอพ่อปู่แม่ย่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นี่คันแม่นองค์ปู่องค์ย่าอีหลีองค์ท่านปู่ตาอีหลีนี่
ครับ ครับ
ขอให้เป็นคืออย่างหลานอนุโมทนาเด้อ
อ๋อ
แล้วก็เป็นจริงครับคือผมขอเทียแรกเลยครับ71
อืม 71
แล้วก็บวกกับความฝันของน้องที่ว่าฝันคือพัวพันกันคือว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นบ่เป็นองค์นาคแท้บ่
อืม
กับเพิ่นทักเพิ่นทายมาบ่ แล้วก็ตรงกันมาตลอดนะครับอันนี้คือความจริงบ่ได้แต่งปั้นอิหยังแล้วบ่เคยคุยกันมาก่อนครับ
ครับ ครับอันนี้คือเราฝันเห็นเพิ่น
แม่นครับ
โอ้
แล้วบัดที่นี่นี่ที่ความฝันติดต่อลักษณะกันมานี่คือเป็นองค์พญานาคขึ้นมาจากนี่นี่ด้านหลังผมนี่ที่ว่ามีโพนจอมปลวกใหญ่มีหนองน้
โอ้ขึ้นมาจากโพ้นนี่บ่ครับ
ครับ
ำแม่นครับเพิ่นขึ้นมาต่างงานเลยเพิ่นคนผมนี่ครับ
นี่โอ้
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าผมมาแล้วผมอยากไปยืนเบิ่งอยู่ผมว่า
อ๋อ
พ่อขึ้นมานะครับบ่ได้มาติดพื้นดินเฮา
มีหยัง ครับ
ครับครับ
แล้วก็บ่แม่นร่างมนุษย์
โอ
ก็ความสูงอยู่ประมาณเท่ากับ
้
คนเฮานี่แหละปกติความสูงเพิ่นลอยมาน่ะ
ครับครับ
ลอยมาแล้วมาขดเป็นวงกลมแล้วแผ่เสียนออกพังพานออกนะครั้บคล้ายๆว่าสิเป็นฮ่มโพมใส่ให้ลูกให้หลานให้ทั่วทุกสารทิศให้ได้
แพ้โอ
บุญบารมีทั่วถึงกันทุกคนนะครับ
อืม
แล้วก็เปล่งประกายออกสีทองหันหน้าไปทางเที่ยงผมนี่ตอน
ครับ
นี่เพิ่นอยู่ช่วงนี้แหละนี่ครับนี่
ครับ
โอ
ผมจะยืนอยู่ว่างนั่นผมยืนเลี้ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิคุยอีหยังบ่ในความฝันนะ
้ ครับ
แล้วก็เปล่งเป็นสีทองครับ แบบฮู้ครับเห็นหมดเลยฮู้งาม
อื
สังวานนี่เต็ม
ม โอ้
ตัวใหญ่ครับ
คันบ่
มาองค์ใหญ่
อีหลีก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับ ต้อง
แล้วก็สีก็ยังคล้ายๆเขาเอิ้นหยังครับสีแก้วมรกตเขียวๆอ่อนๆนะฮะ
อ๋อ
แล้วอันนี้คือบ่ได้นัดหมายกันนะ
อืม
สีใบตองอ่อนอืม
ครับ แล้วก็ทางของเพิ่นน่ะก็ฝันมือเดียวกันบังเอิญเอาอันนี้สิ่งนี้มาถวายเพิ่น
โอ
อัน้นี้เป็นความจริงครับอันนี้บ่ได้ปลุกปั้นแต่งเรื่อง
ครับ
ให้ใส่ดุลพินิจเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมเองนี่ผมเชื่อในตรงนี้
ครับ
ครับแล้วแต่มุมมองไผมุมมองมันเนาะ
ครับ
อันนี้คือความฝันครับ
แต่สำหรับแนวทางงวดนี้ ขออนุญาตเอิ้นพ่อเนาะคุณพ่อนี่มักตัวใดเนาะครับงวดนี้เป็นที่ว่ามักๆเลยครับผม
ผมก็มัก
ครับพ่อจะ
719ไปซั่นน่ะ79ครับ
79
79 ครับผม
ครับส่วนตัวขึ้นมักซื่อๆนะครับเด้อ้
โอ
ค่ะค่ะตัวเลข
อ๋อ
อันนี้นั่นแล้วแต่ดุลพินิจของไผมันนะฮะ
มักเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็คือ
แล้วก็มี60ที่ขอพ่อปู่อยู่นี่ แต่อันนี้คือว่าส่วนตัวผมขอโชคขอลาภให้ซื่อแต่ว่าอันนั้นความมักไผก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งครับ
ครับ
มักบ่มักจังใดก็เบิ่งเอา
เฮาขอนี่เฮาขอจั่งใดอ้ายขอที่ขอนำหลวงปู่เพิ่น
คือ ขอให้บุญบารมีโชคลาภนี่ให้ตกถึงผู้สายบุญมีจิตศรัทธาศรัทธาอีหลี
ครับครับ
ให้ตกถึงเพิ่นแม่นเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็สร้างนะครับ ขอให้ฮอดเพิ่นผู้เพิ่นซอยเหลือซอยเฮ็ดซอยสร้าง
อืม ครับ
คือตัวผมเองนี่บ่ได้ซื้อ
ครับ
คือขอตอบแทนเพิ่นแล้วผมมาบนไว้ว่าปู่ขาดเหลือสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขามาบอกลูกหลานเด้อ อย่าให้มีมารมาผจญนะฮะ
ครับ
แต่ว่าขอให้บอกว่า ขาดเหลือสิ่งใดสิเฮ็ดสิสร้าง
ครับผม
นะฮะ
อ่ะมานี่ก็ขอย้ำตัวเลขให้ใหม่นะครับผม
อืม
ตัวเลขเมื่อกี้นี่ครับ
719ครับส่วนมักส่วนตัวซื่อดอกครับผม
719นะครับ
719
ผม
719นะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็60นะครับ
719 60ครับผม
แล้วพรุ่งนี้วันพระนี่เราจะขออีกไหมครับ
719 60
หรือว่าจะย้ำอีกโค้งสุดท้ายไหมหรือว่ายังไงครับ
คือผมจะบ่ขอก็คือสิมีคำบ่นอยู่นะฮะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้จะย้ำโค้งสุดท้ายให้อยู่เนาะ
แม่นครับ
วันพระ
แม่น
ส่วนมากจะเป็นวันพระ
โอ้ มื้ออื่นนี่สิมีจัดพิ
การไหว้
โอ้การไหว้จัดพิธีการไหว้เนาะครับเนาะขอโชคขอลาภแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นแม่นครับสิลอ้ง
โอ
ตอบแทนเพิ่นเบิ่งว่าสายบุญสิทั่วถึงบารมีของปู่ย่านี่สิ ปกคลุมลูกหลานให้ซุ่มเย็นส่ำใด
ครับ
ประมาณนั้นนะครับในความเชื่อของผมนะ
ครับ ครับอันนี้ก็คือ เลขนำโชคนำลาภของพ่อน้องพิมเนาะครับเนาะที่ครับที่ก็719กับ60เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เป็นแนวทางคร
ครับผม
ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับ
ับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเด็กน้อยมหัศจรรย์นะครับเด็กน้อยมหัศจรรย์นะครับเนาะที่ทางช่องยิ้มแล้วรวยได้ตามหามาพอแล้วครับเนาะก็มีคำเว้าของ พ่อน้องพิมเด็กน้อยมหัศจรรย์ให้พร้อมนะครับเนาะครับเพิ่นก็เห็นสิ่งแนวมาไอ้ลี้ลับครับก็ที่บ่น่าเชื่อก็ต้อง ก็แล้วแต่พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ครับครับ ทางช่องเป็นแค่แนวทางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วด้วยครับ สวัสดีครับ